สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านหรือเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมมีแอปตัวนี้นะครับตัวหนึ่งที่จะมาให้ลูกค้า นำเสนอครับเนื่องจากเอาไว้โน้ตเอาไว้ save ข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อนส่งไลน์มาให้เราจะ save โน้ต save อะไรอย่างเงี้ยก็คือ Google Keep นะครับ Google Note เนี่ยฮะตัวนี้ก็จะใช้ได้ดีนะฮะเพียงแค่เราใส่อีเมลของเราที่เราใช้เป็นประจำโดยที่เราไม่ลืมอีเมลนะครับไม่ว่าเราจะเปลี่ยนเครื่องจะเป็น iPhone Samsung Oppo Vivo เราโหลดตัวนี้มาแล้วเราก็ใส่อีเมลของเราแล้วก็ข้อมูลของเราก็จะไม่หายเนาะเพียงแค่เข้าเป็น Play Store นะฮะแล้วก็ search หา Google Keep ก็จะเป็นรูปประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ ใส่เข้าไปครับผมใส่ Gmail ที่ถูกต้องหรือจะสร้างใหม่ก็ได้ครับถ้าสร้างใหม่ก็อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะครับก็ช่วยจำช่วยจดบันทึกให้ดีๆนะครับผมข้อมูลที่สำคัญของเราจะได้ไม่หายนะอย่างเช่น บิลต่างๆที่เรา save หรือรูปภาพต่างๆที่เราจำเป็นที่ต้องใช้เป็นประจำอย่างเช่น บัตรประชาชนหรืออะไรเงี้ยที่เราก็ save ไว้นะครับเพียงแต่เราใส่เมลให้เราของเราให้ถูกต้องนะครับยกตัวอย่างเช่นผมจะ save ข้อมูลบางอย่างนะครับอย่างเช่นเขาส่งมาให้ในข้อความอย่างเงี้ยผมก็จะเข้าไป save ข้อมูลใบสลิปใบแจ้ง แจ้งเงินแจ้งอะไรเงี้ยผมก็จะ save เก็บไว้นะฮะ save เก็บไว้ในโน้ต Keep เพื่อเอาไว้จ่ายบิลรอบต่อไปหรืออะไรเงี้ยเพื่ออ่ามันจะได้ไม่หายครับแต่บางคนจะโน้ตไว้ที่ iPhone iPhone จะมีโน้ตด้วยนะครับจะมีโน้ต Samsung ก็มี Samsung Note นะฮะก็คือถ้าบางคนที่มั่นใจใน iPhone Note หรือ Samsung Note ก็ใช้ได้ครับแต่คนที่ต้องการใช้ Google Keep เนี่ยเพราะว่ามันจะโหลดได้ทั้ง iPhone ทั้ง Android iPhone Oppo Vivo มันโหลดได้หมดเลยครับเราก็โหลดมาเก็บไว้นะฮะ แล้วส่วนปัญหาที่ทำไมต้องใช้ตัวนี้ครับลูกค้าผมเห็นลูกค้าหลายๆคนนะครับที่ใช้โน้ตของ iPhone นี้ครับผมลืม iCloud ลืม ไอ ดี Apple ลืมอะไรเงี้ย ข้อมูลสำคัญไม่ได้เลยนะครับอันนี้ต้องทำใจนะฮะแต่ถ้าตัว Keep ตัวนี้เราเราเมลครับเราจะไม่ค่อยลืมเมลกันเราทำไว้ Google Mail Gmail อะไรเงี้ยเราจะไม่ค่อยลืมฮะส่วนมากลูกค้า ส่วนเยอะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่ลืมเลยพวกเมลเนี่ยก็คือก็จะใส่แต่ ไอ ดี iCloud ครับลูกบางค้าบางคนจะลืมบ่อยมากครับซื้อเครื่องมาแล้วก็ให้ ทางศูนย์ทำให้ทางร้านทำให้อะไรอย่างเงี้ยครับผมยังไงก็ลองลองหันมาใช้กันดูกันนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับถ้า มีประโยชน์หรืออะไรก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมไปด้วยแล้วกันครับจะมีข่าวสารดีๆใหม่ๆมาบอกเสมอนะครับยังไงก็ขอบคุณมากครับจากร้านซ่อมมือถือ ไอ ที Mobile หนึ่งศูนย์หนึ่งครับสวัสดีครับ